วิทย์ ไปแล้ว สุภาพรสุภากร
ออนไลน์ได้ยินเสียงไหมลูก
นัทยา
อะไรครับ
ได้ยินค่ะ
เอาโอเคครับ
นัทไทย สันติกา
เวลาไปฉีดเอานี่ไปยื่นให้เขาดูด้วยนะลูกเนาะ
อ่าไปยื่นให้เขาด้วยค่ะก็มีใบที่เราเขียนแล้วก็ไปเขียน ฉันแพทย์กายังไม่มาใช่ไหมลูก เมื่อวานเขาให้ไปฉีดตอนช่วงแปดโมงครึ่งเขาก็มาไล่เรียกให้ไปฉีดนะคะวันนี้เตรียมตัวไว้นะคะลูกอาจจะได้ไปช่วงนั้นเหมือนเดิม
ไว้ไว้ผมตรงกัน แล้วผมยำปกติแล้วคนนี้ทำไมไม่มาดับ
ไม่ได้
คนนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ถามใครนะ
ถามใครนะ
วันนะวันนะว่าไง ตัดแบบนี้เลยเหรอไว้อย่างนี้นั่งนั่งนั่งเรียนเหรอเอาให้แน่นะช่วยไปแน่กันเปิดหน้ามาดูลูก เปิดหน้ามาดูลูกเปิดหน้ามันเหมือนว่าแม่เราอ่ะ เดี๋ยวไปถามอีกทีส่งไปถามอีกที
ถ่ายรูป
แล้วมาถ่ายตอนถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปค่ะ
ไม่มั้ย ยัง นะ เออนี่เลย นะลูก ถ่ายว่า
ด้านหลังด้วยลูกด้านหลัง
เดี๋ยวถามอีกทีลูก เพราะมัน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 ลงรังไงมันบังหน้าเราอ่ะมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยลูก ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ ไม่น่าจะได้
ถ้าตัดถ้าตัดปกติอะต้องเห็นเห็นติ่งหู
ตัดก็ต้องสั้นกว่านี้ลูกเห็นติ่งหู
เห็นติ่งหูเลยนะคะ แล้วด้านหน้าก็ต้องกิบขึ้นไปเราจะไม่มีการเสยผมสองวันต้องกิบขึ้นไปเหมือนเพื่อนไม่มีการไว้หน้าม้าด้วย แต่ของหนูจะเหมือนเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะที่เขามัดเปียมาสั้นๆที่เขานั่งหน้าชื่ออะไรนะคะครูจำไม่ได้ค่ะแต่เดี๋ยววันจันทร์จะเจอกันเขาจะสั้นกว่าของหนู
ต้นตาลอ่ะต้นตาลต้นตาล
ใช่ไหมคะอ่าเขาก็จะเปียเปียเก็บมา
แบบนี้มันเป็นเหมือนเหมือนทรง ทรงไม่ใช่ทรงเดียวมันเป็นทรงไปรุ่นลูกเอาแล้วไปยืน
มือแนบข้างลำตัว นั่งลง เลขที่สองไปไหนคะ
ไม่มาเลย
ยังไม่มาใช่ไหมคะ
สี่สอง ที่ไหนลูกสี่สอง ออนไลน์ ทำสมาธิจิตลูก ที่เร็วเลิกก่อนลูกนั่งตรงตรง เรื่องที่หนึ่ง พวกเราได้เรียนรู้กันแล้วว่าโรงเรียนประกาศไปแล้วเรียบร้อยว่าเรื่องของการปรับรูปแบบการเรียน ให้กลับไปเรียนเรียนแบบ มาโรงเรียนเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางรัฐบาลเขาประกาศที่ สิบสาม สิงหาที่ผ่านมาเมื่อวานเนาะ เริ่มเริ่มเปิดละโรงเรียนบางโรงเรียนเขาเริ่มเปิดวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่บางโรงเรียนก็เริ่มเปิดเมื่อวาน ส่วนองค์กรก็เปิดเต็มรูปแบบจริงวันจันทร์ ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ทีนี้ บรรยากาศของการมาเรียน บรรยากาศของการนั่งห้องเรียน มันก็จะอาจจะวุ่นวายนิดหนึ่งที่เรียนนั่งเรียน มันอาจจะวุ่นวายนิดหนึ่งเรื่องของการที่มีจำนวนคนมากมาย เรื่องของการมาโรงเรียนพระผู้ปกครองมาส่งกรุณามา มาเช้ากว่าปกติ เพราะคราวนี้เด็กเรียนทุกคนสามพันกว่าคนมาโรงเรียนก่อนหมดเลย นะสอง อ่า เรื่องของการจัด ห้องเรียน เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งเราอาจจะนั่งเรียงตามเลขที่จับคู่เอาเลยหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรประมาณเนี้ย ห้องนึงนะพอดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าใครมีปัญหาเรื่องของสายตาเรื่องของ การมองเห็นไม่ชัดก็ค่อยพิจารณาเป็นรายๆไป นะครับเนาะ นะครับ วันจันทร์มันยังไม่แน่ใจว่าทางวันจันทร์นี้ทางลูกเสือจะต้องมีการแต่งชุดอีกรอบหนึ่งไหมมันน่าจะแต่งอยู่เพราะว่าครึ่งหลังครึ่งครึ่งมารอบนี้ใช่ไหมครับ อ่าทีนี้ก็ต้องขึ้นมาแต่งทั้งหมดเลยนะครับแต่งทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังอันนี้ไม่ไม่เรียกแล้วนะครับไม่เรียกเรียกครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับเนาะเรียกเต็มห้องเลยครับหนึ่งทับหกประมาณนี้นะ พรุ่งนี้มีเรียนเสริมตามปกติ ขอย้ำในเรื่องของการแต่งกายมาโรงเรียน เรื่องเขาย้ำนักย้ำหนา เรื่องของ ทางผู้บริหารทางเรื่องเขาย้ำนักย้ำหนาเรื่องของ เรื่องของสภาพโรงเรียนเรื่องสถานศึกษา การเข้ามาในโรงเรียนใส่รองเท้าแตะใส่รองเท้าขาสั้นใส่กระโปรงขาสั้น ไม่สมควร เนาะฉะนั้นขอให้ ดูแลตัวเองด้วยอย่าให้ต้องมีการบันทึกเพราะเวลาเข้าโรงเรียนมาจะมีการบันทึกถ้าใครทำผิดมาหรือแต่งตัวไม่ถูกต้องตามที่เขาระบุไว้เนี่ยมันจะบันทึกชื่อแล้วห้อง แล้วเขาก็หมายเหตุว่าขอให้ครูประจำชั้นรับผิดชอบด้วย ที่ผ่านมา ไม่มีหนึ่งทับหกนะครับหวังว่าอนาคตต่อไปก็ไม่น่าจะมีเช่นเดียวกัน เนาะ นะครับ ทีนี้มาเรื่องของบรรยากาศในห้องเรียนบ้าง หลังจากที่พัดภาคมาเป็นพัดภาคจากกันมาเป็นเวลานานประมาณสามถึงสี่เดือน ก่อนที่จะมาเจอจริงๆวันนั้นเจอแค่วันสอบแค่สองวัน ก็ยังไม่เท่าไหร่เชิญครับ ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่คราวนี้เราต้องมานั่งเรียนด้วยกันแล้ว ขอให้มีความรู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ไม่ใช่นะลูกนะ เพราะคุณอยู่ห้องเดียวกันลูก อย่าถือว่าฉันครึ่งแรกฉันครึ่งหลัง กูคอมเมนต์หน้ามันเพราะไม่เคยไม่เคยเจอกันเลยมาเจอครั้งนี้นะเกลียดที่หน้ามันมากเลยมันไส้ อย่าให้มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น รวมทั้งถึงห้องอื่นด้วย นะ การเกาะกลุ่มกันการคบกันเป็นหมู่เป็นฝูงเป็นกลุ่มใหญ่ๆและไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอย่าให้มีณเวลานี้กระดาษบันทึกความดีของเราเนี่ยขาวสะอาด อย่าให้ต้องมีบันทึกบันทึกความผิดเป็นแบ็คลิสต์ว่า ตอนท้ายเทอมมาชื่อเราหน้าเราโผล่ขึ้นเป็นหน้าบนจออ่ะครูมาหนึ่งนั่งเป็นตึงอ่ะ นั่งให้คะแนนเพื่อจะให้นักเรียนดีเด่นเรื่องด้านพฤติกรรม อย่าให้มีโดนเขาเอาขึ้นไปติดชายกอที่ยิวขึ้นไปเนี่ยอี อี ไม่เอาอย่าให้มี ไม่ว่าเป็นเรื่องการแต่งกายเรื่องของการพูดการจาการมีจิตใจสาธารณะ การให้ความช่วยเหลือครูบาอาจารย์ การมีมารยาทการพูดการจาการแต่งกายการ ดำรงตนให้อยู่ในกรอบของสุภาพบุรุษ เอ็ม ซี สุภาพสตรีมงคลสิบข้อเป็นห้องไม้ดีเขาเอาตัวนั้นมาจับ เขาเอาตัวนั้นมาจับ เรียนเก่ง สี่จุดศูนย์ศูนย์ แต่นิสัย ไม่เรียบร้อยก็อย่าหวังว่าจะได้ เนาะบอกไว้เลย นะครับ ถ้าจะดีจริงๆต้องได้ทั้งสองอย่างคือพฤติกรรมดีเด่นรวมทั้งเรียนดีเด่นด้วย โอเคนะครับเข้าใจนะลูกเนาะ เรื่องเวรไม่มีปัญหาตามนี้เลย นะครับมีที่วันไหนทำวันนั้นมีคนสองคนนะที่มีซ้ำสองวัน วันศุกร์ตรงนี้ที่มีเพิ่มให้เพราะว่ามันไม่ลงล็อก เนาะถ้าใครมีเวรวันไหนก็ทำวันนั้น อยู่ช่วยกันจริงๆไม่ใช่ว่าวันไหนที่มาสเตอร์ลงมากูหนีไปก่อนละ นะครับ บางทีก็ติดภารกิจบ้างลงมาไม่ได้เมื่อวานก็ติดประชุม ก่อนเลิกเรียนกรุณาอ่านไลน์ด้วยว่าสั่งไว้ยังไง เออเมื่อวานนี้รู้สึกว่าเออเอากุญแจไปคืนเนาะ
การเข้าแถววันจันทร์นะคะไม่มาที่ห้องเขาต้องยกกระเป๋าไปนู่นหมดเลยใช่ไหม
ใช่ อ่ะนั่นหมาย การเข้าแถววันจันทร์เราจะมีเจอกันทั้งระดับ ใต้ถุนอาคารเซนต์แมรี่ตรงหน้าห้องกระจกนั่นน่ะ นะครับตรงนั้นเป็นที่เข้าแถวของมหนึ่งทั้งหมดแต่ อี พี ไม่เข้าของเรา อี พี จะเข้าของเขาส่วนเขาตรง ตรงตึกเขาเองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราห้องสุดท้าย อยู่ตรงอ่าเรียกว่าหลุมเลยนะ จันจาจันจาปิติ
จันยาจันยา
นะครับตรงนั้นนะครับตรงหน้านี่แหละลูกตรงนั้นเป็นที่ของเรา แล้วบริเวณนั้น อ่าที่ใครที่มันก็ต้องรักษาความสะอาดเพราะเขาจะให้ดูแลพื้นที่ตัวเอง ตอนเช้ามานั่งรอตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยเอาข้าวมากินเอาน้ำมากินเอาของหวานมากินเอาขนมมากินกรุณาเก็บเก็บจัดเก็บให้เรียบร้อย พื้นที่ใต้ถุนของเซนต์แมรี่ทั้งหมดเป็นพื้นที่ของมหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบ บริเวณใต้ถุนอาคารรวมทั้งบริเวณโดยรอบด้วย อย่าให้มีปัญหา เนาะ และพื้นที่อื่นๆที่ตัวเองไปใช้บริการ ไปนั่ง ไปนั่งเล่นไปนั่งกินข้าวกินขนมกัน นะครับ
ช่วงเช้าห้องจะไม่เปิดนะคะห้องจะไม่เปิดเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปรวมตัวกันที่นู่นเอากระเป๋าไปด้วย ให้แม่ไปส่งตรงนู้นเลยนะคะ
ระมัดระวังเรื่องของการ
เซนต์แมรี่
สูญหาย สับสนปนเปกันในเรื่องของกระเป๋า มันหายแน่นอนณเวลานี้ทุกคนมารวมกันใต้ถุนน่ะ ต่าง วางไว้ที่ไหนดูดีๆด้วย ลูกไปไหนก็ไว้ใจเพื่อนไปว่าฝากไว้แล้วคนนี้มันไว้ใจได้ไหมมันสามารถดูแลของเราได้ไหมทางดีที่สุดไม่ต้องฝาก กลัวหาย ก็เขียนชื่อติดป้ายหลังหลังหลังกระเป๋าซะนะครับมันมีดินในทุกปีลูก เนี่ยเห็นไหมยังไม่เขียนเลยไปเลยครับชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ห้องตามด้วยเบอร์โทร ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ห้องตามด้วยเบอร์โทร เขียนตรงป้ายหลังกระเป๋าแล้วใส่ในหลังกระเป๋าด้วย ถ้าเกิดมันหายหรือมันมีคนติดไปเขาได้โทรตามตามตัวเราถูกได้ นะครับอย่าลืมนะสำคัญมาก เรื่องของการพักรับประทานอาหารกลางวัน เด็กมต้นพักสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ฉะนั้นมันก็ไม่แออัด มันไม่ชนกันที่มาปลายก็ไม่ไม่ชน นะ แล้วเขามีมาตรการในการสั่งออนไลน์ด้วยไปดูในสวิตนะครับมีคนสั่งออนไลน์ยัง สั่งข้าวกล่องออนไลน์มีมีคนสั่งอ่ะเขามีรูปแบบการสั่ง งานมีแต่ดูเขาจะใช้เงินสดยังไงอ่ะเขาเงินเป็นก้านหรือยังไง
เดี๋ยวเขาจะอธิบายอีกทีนึง
เออเดี๋ยวเขาจะใจทีหนึ่ง
เพราะเขายังไม่ลงรายละเอียดให้
ครับ เนาะ อ่ะมันมีที่หนึ่งโรงอาหารคนเยอะกินไม่ได้ไม่สนุกไม่สะดวก ตรงเนี้ยตรงซุ้มหลังเนี่ยสีส้มเนี่ยลูกซื้อได้มีซูชิมีข้าวเหนียวมีหมูทอดมีร้านนม มีมินิมาร์ทก็มีมินิมาร์ทก็มีร้านเป็นข้าวกล่อง หรือใครไม่สะดวกพ่อแม่ทางบ้านกลัวลูกไม่อิ่ม ห่อข้าวมาจากบ้านเลยก็ได้ลูกมากินข้าวกลางวันแต่ห้ามกินในห้องนี้ไปกินข้างนอก
ห้ามห้ามห้ามพกอะไรเข้ามากินในห้องเหมือนเดิม
ห้ามพกอะไรเข้ามากินในห้องเหมือนเดิม น้ำหวาน ชา นมไข่มุก ลูกชิ้น ขนมที่มันเป็นของขบเคี้ยวอย่าเอามา อนุโลมให้เฉพาะน้ำเปล่าเท่านั้น กินเสร็จแล้ว เอาขวดไปทิ้งเลยไม่ต้องทิ้งในห้อง นะ อย่าเห็นพี่มสองมสามเป็นตัวอย่างเขาหิ้วเข้าห้อง เขาเข้าหิ้วเข้าห้องตอนเรียนเสริมอย่าทำไม่น่ารัก เขารณรงค์มาเรียบร้อยแล้วเขาขอความร่วมมือแล้วอย่าทำอย่าเอาของกินมาทานในห้องเราก็เอามาอยู่ซึ่งมันไม่ถูกต้อง นะครับ อดทนเรียนวันนี้หนึ่งวันเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราเรียนเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราอาจจะถูกใจไม่ถูกใจแต่ณเวลานี้รัฐบาลเขาประกาศมาแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูกเนาะนะครับเราอยู่ด้วยกันหนึ่งครับผมต้องรักกันไม่ใช่ไม่รักกัน นะครับมีอะไรต้องช่วยเหลือกัน นะ รู้จักกันหมดหรือยังลูก ไม่รู้จักรู้จักครึ่งของเองใช่ไหม รู้จักรู้จักเป็นเพราะครึ่งของตัวเองเออ
ตัวเองบางคน
อะไรนะ
ตัวเองบางคนไม่รู้จัก
ทำไมอ่ะลูก
ไม่ได้ทำความรู้จัก
เออก็ทักทายไปสิลูกถ้าไม่เขินอายที่จะทักทายกันตรงหน้าเนี่ยไปทักในไลน์ก็ได้ก็ยังดี เออ นะ อ่ะวันนี้คนที่ฉีดยากรุณาเอาใบเสร็จแล้วเงินไปยื่นให้คุณหมอด้วย ให้พี่พยาบาลด้วยนะครับ
มีใครฉีดบ้างไหมกี่คนนะคะยกมือสิ
รอบนี้กี่คนลูกยกมือ
ขึ้นลิฟต์เหมือนจะเยอะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะ ทางบ้านมีอะไรจะถามไหมครับลูกเดี๋ยววันจันทร์เจอกันลูก เดี๋ยว ครับสิบนาทีลูกมึงจ๋าครับสิบนาทีเดี๋ยวขึ้นไปหาหมอนัทนิดหนึ่งนะลูกนะครับผม อ่ะวันจันทร์วันนั้นฉันบอกลูก ครับผมขอบคุณมากตั้งใจเรียนนะลุงนะ อ่าบอร์ดข้อมูลห้องหน้าห้องจัดการให้เป็นปัจจุบันด้วย ไปจัดการให้เป็นปัจจุบันด้วย